ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ปูก็จะ มาแนะนำนะคะ ขั้นตอน เริ่มแรกที่เราจะไปสร้าง Maker กับ Authorize นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจยังทำไม่ได้นะคะ อยากให้พี่ปู บอกถึงขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เมื่อเราได้รหัส นะคะแอดมิน1กับแอดมิน2มาแล้วนะคะ เราก็เข้าไปเปลี่ยนนะคะ เป็นรหัสของเรา พี่ปูจะข้ามขั้นตอนนั้นเนาะ เพราะว่ามันผ่านมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเข้ารหัสแอดมิน1เลยนะคะแอดมิน1นะคะ เพื่อไปสร้าง Maker กับ Authorize นะคะทีนี้พี่ปูจะยกตัวอย่างแค่ Maker นะคะพี่ปูจะลองสร้าง จัดเก็บไปคนหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาไปดู รายการเคลื่อนไหวผ่านบัญชีธนาคารนะคะ ในการสร้างกฎนะคะ สร้างกฎ ก็คือ ก็ให้ไปดูนะคะ การจัดระบบควบคุมภายในของแต่ละที่นะคะ ว่า ยังไงนะคะ แต่ ถ้าป้องกันความเสี่ยงนะคะ เหมือนกับ ของพี่ปูเนี่ยเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นจังหวัดแล้วก็จะแนะนำว่า เราก็ควรจะทำตามเงื่อนไขการสั่งจ่ายเช็คของเรานั่นเองนะคะ คือมีผู้ อนุมัติ 2 คนนะคะ ในนี้ของพี่ปูก็จะกำหนดไว้เป็นปลัดกับผอกองคลังในการอนุมัตินะคะ เพื่อได้การตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะคะ นะคะ เราก็มาเข้าเมนูเข้า F1 มาแล้วล่ะ แล้วก็มาที่ นะคะ เราก็เข้ามาที่ user profile ค่ะ user profile แล้วพี่ปูบอกว่า คือการสร้าง company maker นะคะ authorize นะคะ วิธีการทำก็เหมือนกัน คือถ้าเกิดว่า มันผ่าน user คนใดคนหนึ่ง มันก็จะผ่านทั้งหมด แต่ถ้าเกิดว่าระบบไม่สมบูรณ์มันก็ ไม่สำเร็จนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็มาคลิกนะคะ maker แล้วก็ คลิกนะคะ ไปช้าๆนะคะ คลิก add new นะคะ add new ไปนะคะ มันก็จะปรากฏ นะคะ หน้าตาแบบนี้ ก็กรอกไปนะคะ ว่า user ID นะคะ user ID ก็คือ maker authorize นั่นแหละค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะใช้ยังไงนะคะ ไม่งงก็ใช้เหมือนเดิมก็คือ maker คนที่ 1 คนที่ 2 ก็ใส่ 2 ไปนะคะ authorize คนที่ 1 ก็คนที่ 1 ไปนะคะ คนที่ 2 ก็เลย 2 สั้นๆ username ตัวนี้นะคะ ใช้ภาษาไทยก็ได้ค่ะ ก็คือชื่อ ชื่อจัดเก็บ ชื่อผอ.คลัง ชื่อปลัด ชื่อเราการเงินนะคะ ใส่ชื่อไปเลยนะคะ แล้วก็ Citizen นี่ก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ของคนที่เราจะกำหนดนะคะ เป็น maker เป็น Authorize นะคะ ตำแหน่งนะคะ ตัวนี้ก็ใส่ภาษาไทยได้ค่ะ ช่อง A ช่อง 0 เราไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะคะไม่ต้องไปเปลี่ยน นะคะที่สำคัญนะคะ ช่องว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็คือเนี่ยค่ะ ช่องด้านล่างนี้แหละนะคะ AC นะคะ ดูนะคะเอาพี่บัวดูก่อนนะคะ ช่องแรกเลยนะคะ A ทับ C info นะคะ มันจะต้องกำหนดหมายเลขบัญชีที่เรากรอกในใบสมัครไปค่ะ บัญชีออมทรัพย์กับเกษตรรายวันนะคะ ขึ้นไหมนะคะfinancial นะคะ financial ขึ้นไหมคะ ก็ต้องขึ้นทั้งคู่นะคะ financial หมายเลขบัญชีธนาคาร receivable นะคะ receivable นะคะ เนี่ยค่ะ มันขึ้นมาแล้วว่า com code 44420 ก็คือเหมือนเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ดูว่ารหัสตัวนี้ค่ะ คือรหัสในการเราไปสร้างฐานข้อมูลชำระภาษีผ่านธนาคารนะคะ แล้วเราดูว่าบัญชีไหนอะนะคะ บัญชีก็ นี่ค่ะ ชื่อ company name ก็คือตามที่เราได้กรอกเอาไว้นั่นแหละนะคะ ว่าเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ ในใบสมัครนะคะ นะคะ ก็มาเช็คก่อน ก่อนจะทำก็มาเช็คก่อนก็ได้ค่ะ ไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยวพอทำไปว่าเอ้าไม่ขึ้น มันก็เช็คได้เลยนะคะ อัปโหลดขึ้นไหม ก็ต้องขึ้นนะคะ ขึ้นหมด 3 ตัวนะคะ ที่กำหนดเอาไว้ ขึ้นแบบนี้ นี่นะคะ ดาวน์โหลด ขึ้นไหมคะ ดาวน์โหลดขึ้นค่ะ ดาวน์โหลดก็ขึ้น Direct นะคะ KTB IP ไอตัวนี้ค่ะ นี่แหละ ในการที่เราดาวน์โหลดในการโอนเงินนะคะ รายงานการโอนเงินที่เราจะโอนเงินเดือนอะไรพวกนั้นแหละนะคะไอเนี้ยตัวเนี้ยนะคะ มันจะต้องปรากฏว่าเราสามารถดาวน์โหลดได้ โอเคนะคะเพราะพี่ปูเช็คแล้วได้แสดงว่าเรามาสร้างกันได้นะคะ test เลยนะคะ ไปเปิดดูเลยนะคะมันส่วนใหญ่ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะคะ ตอนนี้น่าจะช้าแล้วแหละ เพราะว่าคนมันเยอะกว่าจะได้รหัสแอดมินหนึ่งกันมา แล้วก็กว่าจะระบบมันเซ็ตนะคะ มันจะช้าแล้วแหละ ไม่เหมือนตอนแรก ๆ ที่พี่ปูทำนะคะ ส่วนช่องนี้ค่ะ Receiver บางทีอาจจะมาไม่พร้อมกันก็ได้ค่ะ ให้สังเกตว่าช่วงอัปโหลดนะคะช่องดาวน์โหลดขึ้นไหม ถ้าพวกนี้ขึ้นนะคะ ก็สร้าง Maker Authorizer ไปได้เลยอะค่ะ สร้างไปได้เลย นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ พอเสร็จแล้ว มันจะมีปุ่มให้เรานะคะ สร้างไปถึงขั้นดาวน์โหลด ยังไม่ต้อง submit นะคะ แล้วก็นะคะ ปุ่มนะคะ ปุ่ม submit นะคะ ให้ทำไปจนครบ จนถึงขั้นดาวน์โหลดก่อนนะคะ แล้วค่อยมา submit นะคะ หลังจากที่แอดมิน1 submit ไปแล้วนะคะ ระบบมันก็จะวิ่งไปให้แอดมิน2อนุมัตินะคะ แอดมิน2จะเป็นคนที่ใกล้ๆนะคะแอดมิน2จะต้องอนุมัติเสมอนะคะ เราก็สร้างไปเลยทีเดียวเลยก็ได้ค่ะ ถ้าสร้าง make ถ้าข้อมูลครบแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปสร้างกฎได้เลยนะคะ ไปสร้างกฎได้เลย เดี๋ยวพี่ปูจะให้ดูว่า ปูกลับไปก่อน นะคะ กฎ กฎนะคะ กฎนะคะ ก็คือให้สังเกตนะคะ กฎนะคะ ช่องอัปโหลดนะคะ มันจะต้องขึ้นทั้งหมด 3 รายการ เดี๋ยวบางคนงงว่าไม่ของหนูไม่ขึ้นไม่ยังไงนะคะไอช่องนี้ค่ะ ช่อง service ไปใกล้ๆนะคะ ช่อง service นะคะ มันจะมีปุ่มลูกศรตรงนี้ค่ะนะคะ ลูกศรแต่ปกติ อันนี้ของพี่ปูมันสร้างของพี่ปูอ่ะมันสร้างเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมานะคะ ส่วนของคนที่ยังไม่สร้างนะคะ มันจะเป็นปุ่มลูกศรตัวนี้ค่ะ ให้เราสร้างทีละรายการนะคะ สร้างทีละรายการจนหมดนะคะ ทั้งแถวนะคะ แล้วค่อยคลิก add นะคะ ปุ่มปกติมันเนี่ยค่ะ add แต่ว่าถ้ายังไม่มีข้อมูลแบบนี้มันจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะแต่ action นะคะ เราก็มาคลิกนะคะ direct นะคะก่อน direct debit credit debit ก็คือคลิกให้ครบทั้ง 3 ตัวแต่ทีละตัวนะคะ เลือกไปเลย direct debit นะคะ ช่อง limited เนี่ยค่ะ ช่อง limited ให้คลิก batch only นะคะ อย่างเดียวนะคะ batch only อย่างเดียว ช่องนี้เราไม่คลิกนะคะ แล้วก็มาช่อง Batch Limited นะคะใกล้ๆ Batch Limited ช่อง Min นะคะ ให้คลิก 0 นะคะ ให้เติม 0 ช่อง Max นะคะ ก็ให้ใส่ ตามคู่มือค่ะ 9 9 9 3 ครั้ง 3 ชุดนะคะกำหนดไปเลย <laughs> เงื่อนไข จะโอนจะเท่าไหร่กี่พัน900ล้านนะคะตังของตัวเองนะคะไอตัวนี้ ช่องนี้ ช่องนี้มันจะให้เรา N มันจะมารู้สึกอัตโนมัติ ช่อง A เนี่ยค่ะสำคัญช่อง A ให้สังเกตช่อง A นะคะ ถ้าใครใส่นะคะ ช่อง A นะคะ เท่ากับ 1 แสดงว่า ในการอนุมัติการโอนเงินนะคะ ทุกครั้งนะคะ Authorize มีแค่คนเดียวนะคะ แต่ของพี่ปูใส่ 2 แสดงว่า พอ maker ทำรายการโอนเงินไปปุ๊บนะคะ มันจะวิ่งไปหา Authorize ทั้ง 2 คนนะคะ ถ้าเกิดมันจะมีบางเคสไม่รู้ใส่ 2 เข้าไป แต่ว่าไปสร้าง Authorize มา 1 คน มันจะฟ้องว่า waste Authorize นะคะ ในระบบKTB นะคะ Corporate Online จะฟ้องอยู่ไม่สำเร็จ ก็ให้ไปสร้าง Authorize เพิ่มนะคะ มันจะวิ่งไปนะคะ พอตามเสร็จทีละบรรทัดปุ๊บก็ไปคลิก add นะคะ ไปคลิก add ปุ่ม add ปุ๊บ มันจะวิ่งขึ้นให้มาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แถวที่ 2 ก็มาสร้าง KTB iPay Standard นะคะ ช้าๆเนาะ แล้วก็ มาคลิกนะคะ Batch Only เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมหมดเลย ทุกช่องเหมือนเดิมนะคะ ไอช่องนี้ไม่ต้องนะคะ มันไม่ได้ทำอะไร แล้วก็ช่องเนี้ยค่ะ ช่อง Batch Limit เหมือนเดิมนะคะ เราก็ใส่เท่าเดิมนะคะ 0 min นะคะ Max เท่าไหร่ก็ว่าไปให้เหมือนกัน 999 ล้านล้านอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าตามคู่มือก็คือใช้ 999 3 ชุดนะคะ ตามคู่มือ นะคะ เงื่อนไขก็เหมือนเดิมนะคะ เงื่อนไขก็เหมือนเดิม ช่อง A นะคะ เท่า 2 แล้วก็คลิก add นะคะ คลิก add เสร็จแล้วนะคะ ก็มาแถวที่ 3 นะคะ ก็เป็น KTB Direct นะคะ คลิกเหมือนเดิม คลิกปุ่มนี้นะคะ มันจะขึ้น เดี๋ยวหาไม่เจอนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ คลิกช่อง Limited Batch Only นะคะ เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ 0 แล้วก็คลิก Add ไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราอย่าเพิ่งไป Submit นะคะ ยังไม่ Submit ยังไม่ submit นะคะ เราก็มานะคะ Financial คลิก Financial ค่ะ Financial ก็คือการโอนเงินนะคะ ของตัวเองแล้วก็ การโอนเงิน การจ่ายเงินนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ มันจะเป็นปุ่มเหมือนเดิมค่ะ เนี่ย แต่ตอนนี้ปุ่มมันอยู่ด้านล่างเลยล่ะของไอ้ปูแต่ปกติ มันจะขึ้นมาเยอะแยะหมดเลยนะคะ แต่ว่าส่วนของท้องถิ่นเขากำหนดได้แค่ตามคู่มือนะคะ พูดถึงตามคู่มือก่อน ไอ้นอกเหนือจากนี้ใครจะทำอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันนะคะ ตอนนี้เราทำตามคู่มือไปก่อนนะคะ แล้วก็คลิกปุ่ม ปกติมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ด้านบน ก็คลิกไป All File Transfer นะคะ ช่องที่ 1 นะคะ คลิกไปแล้วก็ช่อง Specific from A C นะคะ คลิก all นะคะ คลิก all แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ช่อง min ช่อง min นะ ช่อง min 0 ช่อง max การโอนเงินเยอะหน่อยนะคะ ให้ใส่ 999 ทั้งหมด 4 ชุดนะคะ ตามคู่มือคือ 4 ชุด แล้วก็เงื่อนไขการอนุมัติเหมือนเดิมค่ะ ของพี่ปูก็ 2 นะคะ ใคร 1 ก็ 1 ไปนะคะ เราก็แล้วแต่วิธีการควบคุมภายในของแต่ละที่นะคะ ก็ถ้าดูตามหนังสือเขาก็บอกว่าให้กำหนดไว้ 1 คนนะคะ และเผื่อไว้ 1 คนนะคะ แต่ของพี่ปูกำหนดไว้ 2 คือปลัดกับผอ.คลังนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือมาคลิก add นะคะ คลิก add ก็เสร็จแถวที่ 1 แถวที่ 2 ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็มาคลิกปุ่มนี้ค่ะ มันจะขึ้นนะคะ เราเลือก bill payment นะคะหมายถึงการจ่ายเงินเรานะคะ การจ่ายเงิน จ่ายเงินประกันสังคม กยศนู่นนี่นั่นนั่นแหละนะคะ ก็เครดิตออนไลน์นะคะ เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ ช่อง specific from A ทับ C นะคะ ก็ all นะคะ 0 min 0 นะคะ 0 แล้วก็ max นะคะ 93 ชุดนะคะ แล้วก็นะคะ เสร็จแล้วเมื่อแล้วก็คลิก add เนาะ คลิก add คลิก add ไปนะคะ มันก็ปรากฏ 2 แถวแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราเสร็จแล้วล่ะค่ะ มันก็ทีนี้แสดงว่าระบบสมบูรณ์แล้ว เราก็สามารถสร้างกฎไปโอนเงิน ไปจ่ายเงิน ไปรับชำระเงินได้แล้วนะคะ ถ้าขึ้นหน้าต่อหน้าหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ถ้าดูไม่ชัดให้ฟังพี่ปูพูดนะคะ เพราะว่าพี่ปูพยายามโหลดอยู่โปรแกรมนะ พอดีคอมพี่ปูเนี่ยมันรุ่นเก่าแล้วแหละ ต้องรอนะคะ รอเงิน <laughs> แล้วก็เสร็จแล้วเราก็มาคลิกนะคะ คลิก submit นะคะ คลิก submit อ่ะ คลิก submit เสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็มันจะวิ่งไปให้กับแอดมิน2นะคะ เป็นคนอนุมัตินะคะ เป็นคนอนุมัติเสมอนะคะ นะคะ น่าจะสร้างได้นะคะ หรือว่าจะให้ปุ๊ปูได้สร้างตัวอย่าง เดี๋ยวพี่ปูต้องไปเอาเลขของ อ่ะพี่ปูให้ดูค้นหาว่าผู้สร้างนะคะมาถ้ากรณีแก้ไขค่ะ ชื่ออีเมล maker ผิดนะคะ แล้วก็ที่อยู่อะไรผิดเนี่ยค่ะ ก็มาเหมือนเดิมเมื่อกี้ค่ะ เข้าด้วยรหัสแอดมิน1นะคะ เข้าแก้ไขให้เข้าแก้ไขด้วยรหัสแอดมิน1ก่อน แล้วเสร็จแล้วให้แอดมิน2อนุมัตินะคะ ก็เข้ามาเสร็จแล้วก็คลิกดูซิผู้สร้างไม่กี่คนนะคะสร้างกี่คน Company User นะคะ Company User เสร็จแล้ว มันจะมีช่อง search นะคะ ช่อง search คลิกไป ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว maker หนึ่งสร้างตัวเองไว้คนเดียวนะคะ ก็มาดู มาดูรายการชื่อนะคะ มาตรวจสอบก่อนได้ชื่อถูกไหมนะคะ ถูกปะ phone อะไรพวกนี้ค่ะ แก้ ถ้าจะแก้เราก็แก้ได้นะคะ รหัสเบอร์โทรถูกไหม คลิกแต่ละช่องค่ะ นะ มันก็ขึ้นนะคะ ขึ้นขึ้นอ่ะ ให้สังเกต financial นะคะขึ้นหมด receivable นะคะ ก็ขึ้นหมดนะคะดาอัปโหลดก็ขึ้นนะคะ ขึ้นครบ ดาวน์โหลดนะคะ ขึ้นครบหมดทุกตัวค่ะ นะคะ ข้อมูลมันจะปรากฏทั้งหมดแบบนี้เนาะ แสดงว่าถ้าไม่ต้องสงสัยอะไรลองเช็คก่อน ถ้าไม่สำเร็จมันก็จะหน้าตาไม่ประมาณนี้ค่ะ นะคะ authorize ก็เหมือนกัน authorize มาดู authorize ค่ะก็มา search เหมือนเดิม อ่ะคุณ search ไปนะคะ ขึ้นมานะคะ authorize สองคนนะคะสองคนนะคะคลิกไปดูนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้มาดูเราก็มาดูได้อ่ะ authorize พี่กำหนดไว้พอกองคลังของพี่ปูนะคะ ก็นะคะชื่อ citizen นะคะก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ดูตรวจสอบดูนะเราแก้ไขได้ตลอดนะคะ ถ้ามันผิดก็ให้เข้ามาโดยหลักๆก็เหมือนเดิมนะคะ receivable ขึ้นครบค่ะ น่าจะทำได้นะคะ ไม่ต้องหรือว่าไม่ต้องทำตัวอย่าง ถ้าใคร นะคะ ก็อ่ะ authorize นะคะ ก็ให้ดู user ID นะคะ user ID นะคะผอคลังระดับที่ 2 พี่ปูก็ใส่ว่า authorize 2 นะคะ ตรง user ID ตอนสร้างเมื่อกี้นะคะช่องนะคะ citizen นะคะ citizen ไม่ดูเนาะ เป็นเลขบัตรประชาชนของแกนะคะ แล้วก็ชื่อ name นะคะ ชื่อผอคลัง user name อะค่ะ status นี่คือ active นะคะ ตำแหน่งใส่ชื่อภาษาไทยไปได้ค่ะ ผู้ในกองคลัง last นะคะอ้าวเดี๋ยวจะมีคำถามตอนตรงนู้นให้คลิก yes นะอย่า no no แล้วเดี๋ยวข้อความไม่มานะคะแล้วก็มันจะขึ้นว่า กด เห็นไหมคะ Company Authorizer แล้วก็กลับไป สมมติพี่ปูจะสร้าง maker add new นะคะพี่ปูหาเลขลองสร้างไหมนะคะให้ลองสร้าง